เปิดสาเหตุทำไมต้องย้ายครูกายแก้วออกจากหน้าโรงแรมแถมโดนค่าปรับอ่วมหลักล้าน ตัวแทนผู้ประสานงานคณะราษฎรไทยแห่งชาติหรือครช.ยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดกทม.ขอให้ใช้อำนาจสั่งกลุ่มบุคคลที่นำรูปปั้นครูกายแก้วมาตั้งที่โรงแรมริมถนนรัชดาภิเษกบริเวณแยกลาดพร้าวรัชดา ย้ายรูปปั้นออกจากชุมชนหลังเกิดกระแสที่ทำให้เกิดความเชื่อผิดๆมีผู้คนไปกราบไหว้บูชาขอพรขัดต่อวัฒนธรรมอันดี เช่นเดียวกับกลุ่มสภาศิลปินส่งเสริมพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยยื่นหนังสือให้ผู้บริหารโรงแรมที่ตั้งรูปปั้นครูกายแก้วพิจารณาย้ายรูปปั้นออกจากพื้นที่โดยเร็วที่สุด ขณะที่นักธุรกิจชาวอเมริกันทำน้ำกระท่อมโซดาขายได้ยินกิตติศัพท์ครูกายแก้วเลยนำผลิตภัณฑ์มาขอพรให้กิจการรุ่งเรือง ระบุเป็นความเชื่อส่วนตัว ภายหลังเกิดกระแสฮือฮาเกี่ยวกับรูปปั้นครูกายแก้วที่มีลักษณะเป็นคนกึ่งนกมีปีกเล็บยาวสีแดงเขี้ยวสีทอง อ้างว่าเป็นบรมครูผู้เรืองเวทที่มีผู้เคลื่อนย้ายมาตั้งไว้ที่ลานหน้าโรงแรมเดอะบาซ่าบริเวณใกล้แยกรัชดาลาดพร้าว ถนนรัชดาภิเษกเขตห้วยขวางกทมเมื่อเช้าวันที่เก้าสิงหาคมแล้วรูปปั้นเกิดติดคานสะพานลอยก่อนถึงสถานที่ตั้ง ส่งผลให้การจราจรช่วงดังกล่าวที่ถนนรัชดาภิเษกขาเข้าเป็นอัมพาตไปชั่วขณะเพราะมีรถติดสะสมต่อเนื่องยาวไปจนถึงสะพานพระรามเจ็ด ต่อมามีประชาชนหลั่งไหลไปกราบไหว้ขอพรจากรูปปั้นครูกายแก้ว โดยเชื่อว่าจะเป็นสิริมงคลก่อให้เกิดโชคลาภจนมีผู้ออกมาแสดงความเห็นเรื่องนี้ในโลกโซเชียลจำนวนมาก ส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับการกราบไหว้หรือบูชารูปปั้นครูกายแก้วเพราะเห็นว่าเป็นเรื่องความงมงายไม่มีความเป็นสิริมงคลทั้งยังเป็นความเชื่อที่ผิดหลักพระพุทธศาสนา รวมถึงเป็นการปั่นกระแสนำรูปแบบของประติมากรรมฝรั่งมาเป็นต้นแบบสร้างขึ้นแล้วใส่เรื่องราวอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์สารพัดเข้าไปเพื่อให้เกิดความงมงาย เกรงกันว่าจะเกิดลัทธิใหม่ให้เป็นที่ปั่นป่วนในสังคม เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมกลุ่มสภาศิลปินส่งเสริมพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยพระเถระ ศิลปินและบุคคลในสังคม เข้ายื่นหนังสือให้ผู้บริหารโรงแรมเดอะบาซ่ากทมพิจารณาย้ายรูปปั้นครูกายแก้วออกจากพื้นที่โดยเร็วที่สุด โดยจะรวมตัวกันอ่านแถลงการณ์และยื่นหนังสือต่อผู้บริหารโรงแรมช่วงเย็นวันที่ สิบแปด สิงหาคม ขณะเดียวกันมีนายพลภาขุนเศรษฐยาบดีตัวแทนผู้ประสานงานคณะราษฎรไทยแห่งชาติหรือครช.มีหนังสือถึงนายชัชชาติ สิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครลงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้องเรียนกรณีมีกลุ่มลัทธิประหลาดนำวัตถุรูปน่ากลัวคล้ายอสูรมาตั้งในที่สาธารณะ มีการจัดให้คนมาทำพิธีประหลาดโดยทราบว่าจะมีการนำสัตว์มาฆ่าบูชายัญ ขัดต่อวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่นและความสงบเรียบร้อยของประชาชน กรณีดังกล่าวสร้างความหวาดกลัวแก่ชุมชนและเป็นที่วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม โดยเห็นว่าคณะบุคคลที่จัดนั้นอาจประสงค์ในการมัวเมาคนที่ไม่อาจแยกแยะดีชั่วให้ไปกราบไหว้เพื่อหวังเงินจากเครื่องบูชา จึงโปรดพิจารณาขอให้นายชัชชาติรับเรื่องเข้าสู่การพิจารณาและใช้อำนาจสั่ง คณะบุคคลที่จัดทำอยู่นั้นย้ายรูปปั้นครูกายแก้วไปไว้ในที่อันมิดชิดหรือทำลายวัตถุนั้นเสียพร้อมกับขอทราบความคืบหน้าในการดำเนินการด้วย อีกด้านเย็นวันเดียวกันที่เดอะบาซ่ารัชดาภิเษกแยกรัชดาลาดพร้าวผู้สื่อข่าวมาสังเกตการพบมีประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้ามากราบไหว้บูชาครูกายแก้วและขอพรกันไม่ขาดสาย บางคนนำบายศรีมาวางบูชาและนำน้ำมาวางหน้ารูปปั้น ในจำนวนนี้นายเจคคอยเนอร์นักธุรกิจชาวอเมริกันนำน้ำกระท่อมโซดาใส่ขวด ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของนายเจคมาวางที่รูปปั้นและเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าทราบว่ารูปปั้นครูกายแก้วกำลังเป็นกระแสอยู่ในเมืองไทย และเชื่อกันว่าสามารถช่วยเรื่องความสำเร็จการค้าขายประกอบกับกำลังทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำกระท่อมโซดาพอดี เมื่อได้ยินเรื่องนี้จึงน้ำกระท่อมโซดามาขอพรเพื่อให้ธุรกิจที่ทำเจริญก้าวหน้าขายดิบขายดี รูปปั้นครูกายแก้วอาจจะมีลักษณะคล้ายกับกากอยแต่กากอยมีหน้าตาคล้ายเดมอนหรือปีศาจแต่ตนมองว่ามีรูปลักษณ์เหมือนคนมากกว่า จึงรู้สึกเชื่อถือและมีความศรัทธาอันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจึงมาขอพร